สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการดูว่าเราเคยถูกใจหรือว่าเคยติดตามเพจเพจไหนบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Facebook ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเราจะเห็นจุดสามจุดตรงนี้ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้านี้ให้เรามาเลือกที่บันทึกกิจกรรมตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูแถบด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้มาเลือกที่การกดถูกใจเพจตรงนี้ค่ะ อ่า ในส่วนนี้เขาก็จะแสดงการกดถูกใจเพจต่างๆที่เราเคยกดถูกใจไว้ตามวันที่ล่าสุดนะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะยกเลิกการกดถูกใจก็สามารถมาคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะได้ค่ะ ระบบก็จะขึ้นมาว่าให้เราเลิกถูกใจใช่ไหมคะตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองย้อนออกไปก่อนนะคะ ต่อมาแถบด้านบนตรงนี้ให้เราเลื่อนนะคะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะกำลังติดตามให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นการติดตามเพจ หรือว่าบุคคลต่างๆที่เราเข้าไปติดตาม รวมถึงการเลิกติดตามบุคคลคนนั้น หรือว่าเลิกติดตามเพจต่างๆที่เราเคยติดตามด้วยนะคะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูว่าเราเคยกดถูกใจกดติดตามเพจไหนไปมั่ง รวมถึงการติดตามบุคคลอื่น แล้วก็การยกเลิกการติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ